แต้มรวมร้อยสิบหน่วยสูตรที่3งวด16 กุมภาพันธ์ 67โดย อาจารย์แอ๊ดคารามาย ครับ เอาไม้ดูเพื่อความบันเทิง หรือความขำขันตลกโปกฮาฮ่าฮ่าฮ่า ดูแล้วถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องใช้นะครับ มันเป็นแค่เพียงส่วนประกอบ เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาก็จะพาให้เสียหลัก เพราะฉะนั้นดูกันเล่นๆนะครับ เลขเด่น ยึดถือให้แม่นให้มั่นอย่าทิ้ง ถ้ามาเจอแต้ม ถ้าจะเล่นแต้มก็ต้องอย่าทิ้งนะครับเน้นได้ โอเคครับหรือจะวัดดวง ทิ้งให้หมด ตัดสินใจเอาดูนะครับนี่สูตรที่3แล้ว คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับอาจารย์อุตส่าห์ทำให้ดูติดๆกันเลยเนี่ย ทั้งมึนทั้งคลื่นทั้งไส้ เหมือนคนแพ้ท้องเลย โอเคครับไปดูกันเลย สูตรที่3งวดที่1ออก807 5แต้ม งวดที่2ออก417ได้2แต้มนะครับที่3 405 9แต้ม ที่4 594 8แต้มงวดที่5 583ครับ6แต้ม งวดที่6ออก332กี่แต้มครับดูไปก่อน งวดที่7ออก703 0แต้ม งวดที่8 669ได้1แต้มถูกต้องครับ งวดที่9ออก106บวกกันแล้วได้7แต้ม งวดที่10ออก106อีกแล้ว7แต้ม งวดที่11ครับออก789 4แต้ม งวดที่12ออก805 3แต้มครับ13ออก093บวกกันแล้วได้2แต้มถูกต้อง งวดที่14ทำนายว่า3ตัวบนจะออก รวมกันแล้วได้9 1 2 3 5 6 8แต้ม หวยออก196ถูกต้องครับ6แต้ม196 15ออก519ครับ5แต้ม16ออก411 6แต้ม17ออก417ก็บวกกันแล้วได้2แต้มถูกต้องนะครับ วันที่18ออก652บวกกันแล้วได้3แต้ม ถูกต้อง วันที่19ออก873ได้8แต้มครับ ถูกต้อง20 689 0235ออก907 6แต้ม วันที่21ออก906 5แต้มครับ5แต้ม22ออก019บวกกันแล้วได้0แต้มถูกต้อง เป็นไงครับแต้มน่าสนใจไหม ระทึกขวัญสั่นประสาท903ครับ ออก903ได้2แต้ม วันที่24ออก272 1แต้ม25ออก872บวกกันแล้วได้7แต้ม งวดที่26 8012457 แต้ม ออก605บวกกันแล้วได้1แต้มถูกต้องครับ27 1 3 4 5 7 8 0ออก530นะครับ8แต้ม เป๊ะ ถูกต้อง ที่24ออก453 2แต้ม29 782บวกกันแล้วได้7แต้มนะถูกต้อง วันที่30ออก478รวมกันแล้ว9แต้มนะถูกต้องครับ แม่นมากมาก งวดที่31 1 3 4 5 7 8 0ออก8 1 2 1แต้ม32ออก2 0 2 4แต้ม33 0 2 3 4 6 7 9แต้ม ออก4 4 6เป็น4แต้มนะครับ34 3 5 6 7 9 0 2ถ้าสมมุติว่าตั้งหลักร้อยตั้งหลักสิบและหลักหน่วย ไม่พลาด แล้วก็แต้มไม่พลาด3ตัวตรง เลขท้าย3ตัวตรง ก็ไม่หนีไปไหนครับ แล้วก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลที่1 990 8แต้ม วันที่36ออก097 6แต้ม37 6 7 5 7 9แต้ม38ครับออก5 4 4 3แต้ม บวกกันแล้วได้3แต้มถูกต้อง39 5 7 8 9 1 2 4ออก9 7 9 5แต้ม วันที่40ออก0 6 3บวกกันแล้วได้9แต้ม ถูกต้อง วันที่41ครับ5 7 8 9 1 2 4ออกอะไรดี จะได้กี่แต้มจะตรงตามที่ทำนายหรือไม่ ครับงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 67นะครับสูตรที่3 สูตรที่ 3 นะ สูตรที่ 3 แล้วครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ อย่าให้เสียโอกาสนะครับ ถ้าไม่กดติดตาม ถ้าไม่จำชื่อไว้ จะไม่มีวันเจอกันอีกครับ เพราะคลิปเยอะมาก ช่องต่างๆก็เยอะ โอเคครับ เดี๋ยวพบกับสูตรที่ 4 ต่อไปครับ ทั้งหมดมีอยู่ 6 ชุด ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามคลิปต่อไป